วันนี้นะคะคุณครูก็จะพาเพื่อนๆมาร่วมสัมผัสบรรยากาศอีกแบบหนึ่งนะคะ พร้อมๆกับมาทานอาหารอร่อยๆในวันฮาโลวีนค่ะ ที่ About Coffee แต่ก่อนอื่นนะคะเพื่อนๆ คุณครูก็จะขอนำเสนอความน่ารักน่ารักของน้องมาดีกับมารวยนะคะ เธอตื่นแต่เช้าและก็ได้มาพบเจอของเล่นใหม่ ซึ่ง ลูกๆได้จัดนำเอามาเพื่อจะมาเซอร์ไพรส์เธอนะคะ ตอนนี้มาดูอาการของน้องมาดีมารวยนะคะ เมื่อเธอตื่นนอนมาแล้วเธอได้เจอของเล่นแบบนี้ เธอจะทำอย่างไรดูกันนะคะ เพื่อนๆคะ วันนี้คุณครูก็จะชวนเพื่อนๆมาร่วมสัมผัสกันที่นี่นะคะ ซึ่งเป็นบรรยากาศอีกแบบหนึ่งเกี่ยวกับการจัดกิจกรรมในวันฮาโลวีนค่ะ นี่คือสัญลักษณ์ของฮาโลวีนเข้าไปเลยนะคะ ไปร่วมสัมผัสแล้วก็ไปร่วมสนุกกันนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะ สั่งอาหารค่ะ เพื่อเอาไปรับประทานในขณะที่ร่วมกิจกรรมกับครอบครัวในวันนี้นะคะ ตอนนี้เรามาเลือกอาหารพร้อมๆกันเลยนะคะ เพราะว่ามีอาหารหลากหลายชนิดเลยที่สามารถนำมาทานในวันนี้ได้อย่างอร่อยอร่อย ของหวาน ที่นี่นะคะ About Coffee เรามาทานของหวานด้วยกันนะคะ ในวันฮาโลวีนค่ะ อะไรอย่างนะคะ อร่อยนุ่ม เรามาดูอาการของน้องมาดีกับมารวยนะคะ หลังจากที่พวกเราไปสนุกสนานกันกลับมา ก็มาเห็นอาการของเธอทั้งคู่นะคะ เธอแสนงอนค่ะ ดูสิคะ เธอไม่ยอมให้พวกเราได้สัมผัสกับพวกเธอเลย เธอจะหนีแล้วก็จะงอนค่ะ เราต้องมีการปลอบใจกันหน่อยนะคะ ตอนนี้ก็ต้องดูแลกันเป็นพิเศษเลยค่ะเพื่อนๆ ดูสิคะว่าเธอจะหายงอนหรือไม่ เห็นไหมคะ ยังไม่ยอมเลยค่ะ ยังงอนไม่เลิกเลยนะคะ ดูสิคะ จะไม่ยอมให้อุ้ม จะหนีไปซ่อนตัวอย่างเดียวเลย แต่ก็ต้องทนนะคะ เพราะรักเข้าไปแล้ว ทาสแมวค่ะ ทาสแมวทั้งบ้านเลยค่ะ ค่ะ ตอนนี้คุณครูก็จะขอปิดคลิปในการพาเพื่อนๆไปร่วมสัมผัสบรรยากาศในวันฮาโลวีน พร้อมๆกับมาร่วมสนุกมาร่วมดูน้องมารวยกับมาดี เมื่อได้เจอของเล่น แล้วก็มีอาการงอนๆนะคะ ขอให้เพื่อนๆช่วยกดติดตาม กดถูกใจคุณครูด้วย เราจะเจอกันในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ